สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมาพบกับชีตากับการตรวจดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนนี้จะมีเรื่องพิเศษพิเศษ เพราะว่าจะมีดาวตรีเทพ ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหู จะโคจรยกย้ายพร้อมๆกันในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ถ้าเกิดใครสนใจเจาะลึกเรื่องดาวราหูเสาร์พฤหัสว่าสัมพันธ์กับดวงเดิมดวงจรยังไงนะจะมี EP แยกเอาไว้นะคะ สามารถคลิกไปดูได้ที่คอมเมนต์ค่ะมาดูดาวราหูก่อนเลยค่ะ ราหูจะย้ายเป็นดวงแรกนะคะ โคจรจากภพลาภะเข้าสู่ภพกัมมะคือการงานนะคะ ในวันที่ 5 พฤษภาถึง 21 พฤศจิกายน ปี 69 วงโคจรของราหูคือ 1 ปีครึ่ง เท่ากับว่า 1 ปีครึ่งนี้ ราหูมีอิทธิพลในเรื่องของการงาน แล้วมันเป็นเกษตราธิบดีแบบว่าเรื่องของราหูเนี่ยมันเด่น แล้วมันก็เข้มแข็งมากนะคะ ถ้าเกิดคุณจับทิศทางได้ถูกต้องทำงานในลักษณะกลุ่มราหูเนี่ยจะทำให้เราเป็นเกษตรแปลว่ามันมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วราหูคืออะไรนะคะ ราหูคือความไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าแปลกพิสดารอะไรที่มันสวนทางชาวบ้านนะคะ ราหูเนี่ยวงโคจรของท่านเนี่ยท่านจะเดินสวนทิศกับดวงอื่นนะคะ ราหูกับเกต2ดวงนะคะ ถ้าจะเดินสวนทิศกับดวงอื่น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คนอื่นเขาทำกัน เราไม่ต้องทำเราต้องทำอะไรที่มันนอกกรอบ แหวกแปลกกว่าชาวบ้านเขา กว่ากลุ่มธุรกิจของคุณเนี่ยเขาต้องทำแบบนี้สิ1แล้วไป2แล้วไป3ไม่ค่ะ เราจะเอาจาก3แล้วมา2แล้วมา1เรื่องที่มันแปลกออกไปจากเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของธาตุลมนะคะ ราหูเป็นดาวธาตุลม อยู่ในราศีธาตุลมเป็นเกษตรนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับธาตุลมบ้างนะคะ คือเรื่องของการเดินทางนะคะธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกันกับธาตุลมนะคะ Logistics Import Export ราหูคือความมืดนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลางคืน ราหูคือความ entertain นะคะความบันเทิงมัวเมาลุ่มหลง ธุรกิจบันเทิงทุกอย่าง ธุรกิจกลางคืนนะคะ หรือพวกต่างประเทศ พวกออนไลน์ กลุ่มโลจิสติก การท่องเที่ยวการเดินทาง รวมถึงนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสีเทาๆนะคะ ที่มันมีเรื่องอะไรที่แบบอาจจะมีเรื่องของการพนันขันต่อบางคนไปขายหวยเงี้ย เปิดบ้านขายหวยก็ได้นะคะ หวยถูกกฎหมายนะ หรือถ้าผิดกฎหมายนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คือความมัวเมาลุ่มหลงเรื่องของแบบอะไรที่มันมัวมัวหรือสายมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ดีก็แบบว่าเปิดตำหนักเลยนะคะ หรือขายของที่เป็นแบบของสายมูเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ import เข้ามาจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเรื่องของความเชื่อสายมูได้นะคะ เป็นเกษตรนะ แสดงว่าทำในลักษณะนี้ดี แล้วราหูเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับประเทศจีนนะคะ กับอเมริกานะคะ ถ้าเกิดคุณได้มีการติดต่อกับลูกค้าในกลุ่มนี้นะคะ ก็มองว่าจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องมาดูด้วยนะว่ามีดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูโคจรอยู่ในเจ้าเรือนหรือว่าโคจร จรนะคะ เป็นคู่ศัตรูหรือเปล่า ช่วงเวลานั้นก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ แต่นี่คือทายคร่าวๆว่าอิทธิพลของราหูในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับประเภทนี้นะคะ ทีนี้ราหูท่านย้ายต้นเดือนใช่ไหมคะ อิทธิพลของราหูจริงๆมันจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณเมษาละ ช่วงประมาณกลางมีนาละ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราตัวเราเนี่ยเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่มันเกี่ยวกับราหูเนี่ยมาตั้งแต่กลางมีนาแล้วนะคะ อาจจะเหมือนเขาเรียกแสงของดาวแล้วมันจะเริ่มรู้สึกว่าฉันได้มีคุยกับคนจีนบ้างนะ ฉันแบบว่าสนใจพวกอะไรแบบเทาๆนิดนึงนะ ขายแม่หวยอ่ะ ราหูนี่กาแฟก็ได้นะ ขายแม่ร้านกาแฟ กาแฟก็คือสารเสพติดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูซินะคะ แต่อาจจะแบบว่าเป็นการเหยียบเข้าไปแบบ ไม่ได้ชัดเจน แต่คุณจะเริ่มรู้สึกว่าโอเคละ งั้นฉันทำดีกว่านะคะ เพราะว่าราหูมาเป็นเกษตรตอนดาวย้ายเนี่ยส่งอิทธิพลทันทีนะคะ 5 พฤษภาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าโอเค ไอ้ที่ฉันลองมา ฉันว่าฉันพอจะทำได้นะ คุณก็เลยตัดสินใจว่าคุณอยากจะทำ แล้วตอนราหูย้ายเข้ามาเนี่ย ดาวเสาร์ยังอยู่นะคะ ดาวเสาร์อยู่กับราหูกุมกันประมาณ 14 วัน แล้วดาวเสาร์ค่อยย้ายมาอยู่ในภพลาภะ ราหูกับเสาร์โคจรปะกันเจอกันนะคะ เลยทำให้การงานของคุณเนี่ย มันจะมีโอกาสในเรื่องของการจับงานใหญ่ชิ้นใหญ่ โปรเจกต์โครงการ work work หรือคุณได้โอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย แบบว่างานใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เราสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ หรือไปเจอกับคนใหญ่คนโตอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพสุภะ แต่ว่ามาอยู่ในภพการงานในช่วงที่ราหูเพิ่งย้ายมานะคะ คุณก็อาจจะมีโอกาสดีๆจากเจ้านายของคุณ จากลูกค้าต่างประเทศนะคะ โอกาสในการเจริญเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันแบบ ต้องเป็นงานบิ๊กบึ้มงานใหญ่ระดับประเทศ หรือที่แบบคนในองค์กรของคุณ คนในอุตสาหกรรมของคุณ หรือตัวคุณเองรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะทำได้ไหมวะ เฮ้ย แบบว่าแบบ มันระดับประเทศเลยเหรอ ไม่เคยทำอ่ะ โอเค คือมันจะมีอารมณ์อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าราหูเสาร์ดาวคู่มิตรใหญ่ไง โอกาสใหญ่ๆมันมาถึงแล้วในเรื่องงานของคุณ แล้วจะทำให้คุณเจริญขึ้น ก้าวหน้าขึ้น เพราะราหูเสาร์เป็นดาวคู่มิตร แต่ว่าใจคุณถึงหรือเปล่า อีกเรื่องนะ อย่างบางคนแบบโอกาสได้มาละ นะคะ แต่กลัวไม่กล้าใจเสาะปอดอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเสียโอกาสไปก็ได้นะคะ ทีนี้ ราหูเนี่ยนอกจากสัมพันธ์กับดาวเสาร์แป๊บหนึ่งประมาณ 14 วันเนี่ยนะคะ เมื่อดาวเสาร์ออกไปแล้วเนี่ย ราหูยังสัมพันธ์กับดาวเกตเลข 9 ที่เล็งนะคะ กับดาวอังคารเลข 3 มันจะเป็นกระแสดาวที่ส่งอิทธิพลถึงกัน เลยทำให้ราหูมันมีความเข้มแข็งมากๆไง เป็นทั้งเกษตรเจอทั้งคู่ธาตุเจอทั้งคู่มิตรเจอทั้งดาวเกตเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณได้เริ่มแบบกำลังจะทำอะไรหรือเปล่า รีบเลย ตัดสินใจเลยนะคะ เพราะโอกาสนี้มันเป็นโอกาสใหญ่ที่มันเหมือนแบบ มีลูกสมุนหรือมีตัวช่วยอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณเหมือนแบบวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย ก้าวขึ้นไปแบบชั้น 10อะ ด้วยความรวดเร็ว เพราะมันมีอะไรมา support หลายอย่าง คนที่ support อาจจะเป็นเจ้านายคุณผู้ใหญ่คุณนะคะ ที่ให้โอกาสเอื้อมมือเข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นภพสหัชชะที่แปลว่าเพื่อนพี่น้อง คนรอบข้าง คนในกลุ่มก้อนของคุณนะคะ ที่จะมาช่วย support เป็นแข้งเป็นขาเป็นแขนเป็นขานะคะ หรือใครก็ตามที่เราสนิทเนี่ยนะคะ มาช่วยเพราะอังคารกับราหูมันถึงกันในมุมของมุมดาวนะคะ เป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ มีคนช่วยแน่นอนนะคะ แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางที่มีมากในช่วงที่ดาวราหูย้ายเนี่ยนะคะ เลยมองว่างานคุณเด่นมากๆนะ อาจจะได้เดินทางแบบใกล้ไกล ไปเจอคนนั้นคนนี้นะคะ มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เดินทางต่างประเทศในประเทศ ไปตรงนั้นตรงนี้มากมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงนะคะ ดาวราหูเล็งกับดาวเกตเนี่ยนะคะ ก็เลยมองว่าเรื่องของครอบครัว หรือองค์กรหรือทรัพย์สินของคุณนะคะ สามารถช่วยให้งานของคุณน่ะ มันแบบมีความ smooth มากขึ้นคือราหูเกตเป็นราหูเต็มองค์นะ ทำให้ยิ่งแบบมีความแข็งแรงไง ทำให้เราแบบไปแบบสุดทุกทาง สมมุติว่าคุณจะต้องเดินทาง101 7ย่านน้ำเลย นะคะ คุณก็อาจจะแบบโชคดีฉันมีพันธุเนี่ยก็คือทรัพย์สินใช่ไหมคะโชคดีฉันจะไปแบบเหนือใต้ออกตก แต่ฉันก็มีแบบญาติพี่น้อง ฉันก็มีแบบบ้าน ฉันก็มีรถที่ดีที่แบบเหมือนคอย support ในแบบงานที่เรากำลังจะไปทำเงี้ยฉันขับรถเป็น รถฉันเกรดดีฉันมีบ้าน ฉันไม่ต้องแบบไปเช่าโรงแรมฉันมีครอบครัวอยู่ที่ภาคใต้พอดี เดี๋ยวก็ไปนอนบ้านเขา เลยมันเหมือนว่า คนในครอบครัวหรือทรัพย์สินของคุณ หรือคนในองค์กรของคุณเนี่ยคอย support ให้งานของคุณเนี่ยมันไปได้นะคะ หรือคุณก็อาจจะหาซื้อแบบพอมีโอกาสเข้ามาอาจจะหาซื้อเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาแบบใช้ในองค์กรใช้ในออฟฟิศนะคะ หรือเอามาช่วยให้แบบ บ้านเรารถเรา ทรัพย์สินเราเนี่ยมันมีความทันสมัย แล้วก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นทำให้การทำงานของเราเนี่ยนะคะมันยิ่งแบบ ไปในทิศทางที่ดีนะคะอย่างบางทีเราแบบว่าได้รับโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่มานะคะแต่ว่า แล็ปท็อปเนี่ยเดี๋ยวก็ช้าบ้างเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราก็แบบเดี๋ยวแสงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างพัดลมมีบ้างแอร์ไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบการทำงานมันไม่ได้ราบรื่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบมันช่วยคุณไปหมดเลยอะ แต่คุณกำลังจะได้จับงานใหญ่ไงคุณกล้าหรือเปล่าที่กำลังจะทำอะไรเนี่ยนะคะมันเหมือนดีนะที่ทางแนวโน้มเรื่องของการงานเลิศมากๆทีนี้มาดูดาวพฤหัสบ้างนะคะดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายเป็นดวงที่2ค่ะคือย้ายในวันที่13พฤษภาคมเข้าสู่ภพการเงินของคุณแล้วก็จะลอยอยู่ในภพการเงินของคุณเนี่ยเป็นเวลา1ปีย้ายออกในวันที่30พฤษภาคม69โดยปัจจุบันเนี่ยดาวพฤหัสโคจรกุมอยู่ที่ตัวเราอยู่นะคะซึ่งพฤหัสเนี่ยท่านเป็นประธานฝ่ายศุภเคราะห์นะคะปกติแล้วพฤหัสเนี่ยให้คุณกับดวงชะตาของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ว่าก่อนที่ท่านจะย้ายเนี่ยนะคะท่านก็จะต้องทำอิทธิพลกับภพตนุก็คือตัวคุณน่ะมันจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเราก่อนแล้วพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยท่านถึงค่อยไปกระตุ้นในภพการเงินมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาภายหลังนะคะทีนี้พฤหัสน่ะอยู่กับตัวคุณนะคะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก็คือในเดือนนี้ใช่ไหมคะท่านโคจรร่วมกันกับกลุ่มดาวที่ดีนะคะเลข1เลข4แล้วก็เลข0เนี่ยถือว่ากับดาวพฤหัสไม่เสียหายต่อกัน เลยเหมือนกับว่าในช่วงที่ดาวกำลังจะย้ายเนี่ยมันจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างอะถึงตัวเราเยอะแยะมากมายมองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะส่วนมากดาวเขาเอื้อคุณไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะคะจะมีมฤตยูเล็กๆเอาไว้เนี่ยนะคะก็เลยมองว่าดีมากกว่าเสียแสดงว่าคุณอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้รับความสำเร็จได้รับโชคลาภนะคะ5กับ1เป็นดาวคู่มิตรนะคะแปลว่าเฮ้ยอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเรื่องของทรัพย์สินหรือเรื่องของแบบ คนในครอบครัวอาจจะมาช่วยเหลือมาช่วยแบบทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ5กับ4 5กับ0เนี่ยนะคะก็อาจจะมีเรื่องโอกาสทางด้านการเงินนะคะมีโอกาสได้เงินบางคนอาจจะขายบ้านขายรถนะคะหรือขอยืม ทรัพย์สินของคนอื่นนะหรือขอให้คนในครอบครัวช่วยเรื่องของทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมถึงนะคะเรื่องของการติดต่อเจรจาพูดคุยกันกับลูกค้านะคะเรื่องของการเงินเรื่องของโปรเจกต์โครงการนะคะเรื่องของรายได้ที่เราจะช่วยขอให้ลูกน้องช่วยนะคะก็ดูไปในทิศทางที่สดใสเอาเป็นว่า พฤหัสทิ้งทวนในภพตัวเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสำเร็จ ทั้งการเงินนะคะทั้งบริวารทั้งครอบครัวและทรัพย์สิน โอกาสสูงมากนะคะ ทีนี้พฤหัสอ่ะท่านดันมาจากภพเสียหนึ่งอันก็คือภพมรณะ แล้วดาวมฤตยูมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาเพศเลยกลายเป็นว่าคุณอยากจะสำเร็จใช่ไหม คุณอยากจะได้ตังค์ใช่หรือเปล่านะคุณอยากจะได้อะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหม คุณต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมรณะคือการเปลี่ยนแปลงนะคะแปลว่าคุณอาจจะต้องแบบมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างเช่นอยากได้บ้านเหรอ ขายบ้านเก่าสิเราซื้อบ้านใหม่อยากได้รถเหรอ เอารถเก่าไปเทิร์นสิ อยากได้ออฟฟิศสาขาใหม่เหรอ แต่ว่าต้องออกจากบ้านนะคือไม่สามารถอยู่ที่บ้านได้คุณต้องย้ายไปอยู่สาขานั้นมรณะคือทางไกลการเปลี่ยนแปลงความเสียหายอะไรบางอย่างการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างทำให้เราประสบความสำเร็จ อย่างบางคนเนี่ยมีการปรับเรื่องของลูกน้องก็ได้นะคะคนนี้เอาคนนั้นไม่เอาปรับเรื่องของลูกค้ากลุ่มนั้นเอากลุ่มนี้ไม่เอานะคะมีการแบบว่า เขาเรียกว่า brainstorm แล้วกันนะคะ brainstorm คุยกันกับพนักงานคุยกันกับคนในครอบครัวนะคะปรึกษาหารือกับคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับความสำเร็จนะคะมันมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยเสมอนะคะหลังจากนั้นแล้วดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพการเงินกระตุ้นภพการเงินแปลว่าเอ้ยมีโอกาสได้ตังค์นะเดือนนี้นะคะแล้วดาวพฤหัสมาจากภพลาภะอีกนะคะลาภะกระดุมพระทับลักษณ์คุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนโตเลยในเดือนนี้นะคะทีนี้พอเหมือนเราต้องเกิดเรื่องที่ตัวเราก่อนนะคะมันจะต้องมีการปรับอะไรบางอย่างเปลี่ยนอะไรบางอย่างคุยตกลงอะไรบางอย่างกันภายในครอบครัวลูกหลานบริวารลูกค้า เมื่อทำสิ่งนี้เสร็จปุ๊บคุณจึงจะได้ผล เป็นภพการเงินเงินจึงเข้าไหลมาไหลมาเป็นความสำเร็จเป็นเรื่องของการเงินเพราะคุณได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยก็จะลอยเนี่ยอยู่ในภพการเงินไปอีก1ปีทีนี้คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าทิศทางการเงินของคุณเนี่ยมันจริงมันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษาแล้วนะคะเขาเรียกว่าแสงของดาวคือแสงของดาวมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนช่วงสงกรานต์น่ะนะคะเข้าสู่ภพการเงินมันเหมือนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันมีโอกาสอะไรบางอย่างทำให้เราอาจจะได้เงินก็ได้นะ แล้วคุณก็เลยอาจจะแบบไปนั่งพูดคุยติดต่อคนนู้นคนนี้ตกลงคุยกันสุดท้ายก็สำเร็จนะคะ13พฤษภาถึง30พฤษภา69ดาวพฤหัสให้คุณ แต่ทีนี้ดาวพฤหัสเขาจะมีอาการเดินผิดปกติปีนี้นะคะประมาณ3เดือนนะคะก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาจะกระโดดจากภพการเงินเนี่ยมาสู่ภพสาชะ นะคะก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของการเงินน่ะมันเดือนปีนี้มันก็จะเด่นเป็นช่วงๆนะคะแต่พอช่วงท้ายปีเนี่ยไตรมาสที่4จะไปเด่นเรื่องของเพื่อนสังคมนะคะที่มีลักษณะของดาวพฤหัสมากหน่อยนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพการเงินมันก็จะเป็นเหตุให้ว่า เอ้ยพฤหัสนำหน้าลัคนาใช่ไหมอยู่ข้างหน้าคนอื่นที่เขาไม่รู้จักคุณน่ะ ที่เขาเห็นคุณเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้สนิทกับคุณน่ะในช่วงปีที่จะถึงเนี่ยเขาจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนแบบ น่าเชื่อถือเอางี้แล้วกัน ดูแบบ แต่งตัว เขาดูแบบเรียบร้อยไหมเขาดูมีความรู้เนาะเขาดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูน่าเชื่อถือนะเขาดูมีภูมินะเขาดูเป็นคนมีความรู้นะแต่ตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้นะ มันเหมือนมีแบบดาวพฤหัสนำหน้าบ้านคุณน่ะเหมือนบ้านคุณหน้าบ้านคุณมีพระอยู่เงี้ยพระสงฆ์เงี้ย นะคะ หรือมีวัดอยู่หน้าบ้าน ถ้าคุณมีวัดอยู่หน้าบ้านคนก็ต้องเข้าใจว่าคนนี้คนคงจะทำบุญบ่อยมั้งเพราะว่าวัดอยู่หน้าบ้านน่ะเขาคงเดินข้ามไปวัดบ่อยแหละ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบลักษณะดาวพฤหัสเลยนะคะอาจจะเป็นแบบดาวมฤตยูเนี่ยเป็นช่วงฉันเก็บตัวจะนายอย่ามายุ่งอะไรกับฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูน่ากราบไหว้นะคนอยากเข้าหาแต่อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมฉันมีดาวมฤตยูทับอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นผีอยากอยู่เงียบๆคนเดียว เอาเป็นว่าคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าคุณน่ากราบไหว้ในปีที่จะถึงนี้คนอื่นเนี่ยคิดว่าคุณดูมีความรู้คนอื่นเนี่ยคิดว่าคุณดูมีเป็นผู้มีคุณธรรมหรือมันจะเป็นช่วงปีที่คุณรู้สึกว่า คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคน ที่แบบเป็นด่านป้องกันตัวเราอะอยู่ข้างหน้า นะคะรู้สึกว่าอาจจะมีใครสักคนอะที่คอยแบบช่วยหรือคุณอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของดาวพฤหัสเยอะนะคะในปีนี้นะเช่นการใช้ความรู้ในการหาเงินหาทองนะคะการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีคุณธรรมเพื่อให้เราได้แบบความสำเร็จได้สิ่งดีงามได้คุณค่าในชีวิตของเราแบบนี้เป็นต้น ตบมือการเงินเด่นการงานเด่น ทีนี้มาดูดาวเสาร์บ้างนะคะดาวเสาร์โคจรย้ายในวันที่19พฤษภาเข้าสู่ภพลาภะแล้วก็จะลอยอยู่ในภพลาภะประมาณ2ปีครึ่งออกวันที่11เมษายน71นะคะอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยนะคะเราไม่ค่อยอยากให้มาสัมพันธ์ถึงดวงชะตาเท่าไหร่เพราะมันเหมือนกับว่าความเครียดความเหนื่อยความหนักความทุกข์เราให้ทายดาวเสาร์เขาเป็นดาวบาปเคราะห์ตัวแทนดาวเสาร์เนี่ยคือเสือโคร่งนะคะน่ากลัวไหมอะเอาเสือโคร่งมาอยู่แบบบ้านข้างๆอย่างเงี้ยเขาใส่กรงอย่างดีเลยนะโอ้เป็นเสือโคร่งประกวดเลยคุณก็ต้องรู้สึกว่าอึดอัดใจใช่ไหมกลัวใช่ไหม เฮ้ยมันจะมากัดฉันไหมวะแต่มันใส่กรงไว้นะกลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมีความรู้สึกว่าฉันกลัว เกรงใจอะกังวลน่ะนะคะแล้วดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือนศุภะอาจจะเป็นผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งของคุณนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตผู้ใหญ่คนนี้อาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้าน อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ อาจจะเป็นแบงก์อาจจะเป็นใครที่คุณเกรงใจด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิที่คุณแบบพึ่งเขาอะ เขามาอยู่ใกล้ๆเราเลย อยู่แบบเป็นเงาตามตัวเลย น่ากลัวจะกัดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ จะทำให้เราทุกข์ไหม จะทำให้เราอึดอัดหรือกังวลไหมนะคะ ทีนี้ภพลาภะมันเป็นภพแห่งความสำเร็จนะคะ เจ้าเรือนดาวเสาร์มาจากภพสุภะก็เป็นภพที่มีความหมายดี ดังนั้นเนี่ยมันเลยจะเกิดเรื่องโทษก่อนนะ ดาวบาปเคราะห์จะให้โทษก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณอดทนรอคอยอย่างยาวนาน คุณจะเกิดความเจริญความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ เช่นคุณได้นายใหม่ นายคนนี้น่ากลัวมากเลยดุ ถ้าเขาโกรธนะ เขากัดฉันแน่เลย คุณอาจจะรู้สึกเครียดหรือทุกข์นะคะ แต่ถ้าคุณทนได้อยู่กับนายคนนี้นะคะ เขาจะทำให้คุณเจริญและสำเร็จ แต่ถ้าเกิดคุณทนไม่ได้คุณก็ออกไง แล้วคุณก็ไปเจอนายใหม่ที่ก็จะเป็นดาวเสาร์อีก ที่จะเป็นเสือเหมือนหนีเสือปะจระเข้ เพราะฉะนั้นจงอดทนทำไปก่อนในสิ่งอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันทุกข์ มันเหนื่อย มันหนัก มันกดดัน มันอึดอัด กับคนคนนี้ กับลูกค้าคนนี้ กับต่างชาติอันนี้ต้องเป็นลักษณะภพสุภะนะ แปลว่าคนที่เขามีศักยภาพเหนือกว่าเรานะคะ หรือมาจากต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนดีๆแหละนะคะ ที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ทำให้เขามาอยู่ใกล้ชิดติดตัวเรา แล้วเราก็ต้องแบบคอยแบบ เหมือนอยู่ดูแลนะคะ หรืออาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาเกษตรนะคะ โรงงาน อิฐหินดินปูนเหล็ก อะไรที่มันทำแบบยาวนานนะคะ อันนี้ก็คืออิทธิพลของดาวเสาร์ มันทำให้คุณเหนื่อยจริง แล้วตอนที่ดาวย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ย เจอดาวศุกร์เลย ตัวคุณเลยจ้ะ และดาวศุกร์มาจากภพอรินะคะ คือพอดาวย้ายปุ๊บ คุณเครียดละ แต่ว่าเหมือนภพการงานดีใช่ไหม เลยอาจจะมีโอกาสได้แบบ เรื่องของงานอะไรแบบใหญ่ๆ แต่พอคุณได้แล้วอ่ะ คุณรู้สึกกังวลละ ทุกข์ละ ไม่สบายใจละ ตายละ สีจะรอดไหม ฉันจะรอดไหมวะ เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยรู้สึกกังวลและสะเทือนใจ เครียดนะคะ แต่ดาวเสาร์เนี่ยก็สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวมฤตยูที่ลอยอยู่ในภพตนุ กดดันกับนายคนนี้มากเลย กลัวนะคะ แต่เขาก็ให้คุณนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ให้คุณในเรื่องของธุรกิจการค้า ให้คุณในเรื่องของการเงินนะคะ ให้คุณในเรื่องของแบบครอบครัวหรือทรัพย์สินของเรานะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าดีมากกว่าเสีย แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ยคือฉัน <tsk> เครียดน่ะ ทำไงดี อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันห้ามไม่ได้ คุณก็ต้อง balance ตัวเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์อาจจะอยู่กับดาวเสาร์แค่แป๊บเดียว จนถึง1มิถุนาแล้วดาวศุกร์คือตัวคุณก็จะอยู่ในภพวินาศไม่เจอดาวเสาร์แล้ว เลยทำให้พฤษภาเป็นเดือนที่คุณหนักใจ แต่คุณจะได้ทำอะไรแบบที่แปลกไปยิ่งใหญ่ไม่เหมือนใครนั่นเองนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยจะลอยอยู่ในภพลาภะในปีนี้นะคะ บังเอิญว่ามีการเดินผิดปกติ คือจะมีอาการเดินถอยหลังกลับมาอยู่ในภพกัมมะเนี่ย ประมาณ 5 เดือนเศษเนี่ยนะคะ ก็คือช่วงปลายสิงหาไปจนถึงช่วงกลางกุมภา69 ยาวนานเลยนะ อยู่ดีๆก็กระโดดเขาเรียกว่าโคจรพักราศีนะคะ ก็คือถอยข้ามราศีกลับมาอยู่ในภพการงานของคุณ แล้วจึงจะกระเด้งกลับไปอยู่ในภพลาภะประมาณช่วง วันวาเลนไทน์ปีหน้านะคะ แล้วก็จะอยู่ในภพลาภะยาว เพราะฉะนั้นในปีนี้เลยทำให้เรื่องงานของคุณมันมีโมเมนตัม ตอนแรกราหูมาแบบโหอลังการเลยใช่ไหม แล้วดาวเสาร์เนี่ยแหละจะมาทำให้เสียนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยจะถอยมาอยู่ในภพการงาน ทำให้งานอะไรก็ตามที่คุณทำร่วมกับภพสุภะเนี่ย ซึ่งคุณอาจจะแบบ ทำร่วมกันกับเขามาก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมคะ เพราะว่าดาวเสาร์โคจรโยกหลังแปลว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับคุณมาแล้วอะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็คือปลายสิงหาเนี่ยนะคะ แต่คุณอาจจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว เรียกว่าแสงของดาว อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ภพสุภะเนี่ยเจ้านายคุณผู้ใหญ่คุณ คนเนี้ย คนที่คุณแบบนับถือเนี่ย ที่คุณเครียดๆกลัวๆเขาเนี่ย เขาเริ่มมาเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งที่เราทำอะ แล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณเคยทำกันมาก่อน ก็ได้นะคะ แล้วกลับมาแบบเหมือนแบบมารีวิวว่า เฮ้ย เธอแบบ work ไหมวะ อาจจะเป็นช่วง probation ก็ได้นะ <laughs> บางคนแบบได้จับงานใหญ่ไง แล้วทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องระวังว่าช่วงปลายสิงหาไปจนถึงกุมภา เดี๋ยวนะคะ ช่วงปลายสิงหาถึงพฤศจิกา มันจะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลัง แปลว่าอิทธิพลน่ะ มันผิดปกติ อาจจะเป็นช่วงปรับเปลี่ยนแผน ไม่ไปต่อ ปรับเปลี่ยนนาย หรือมีปัญหากับเจ้านาย หรือกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ประมาณปลายสิงหาถึงพฤศจิกานะคะ แต่พอหลังจากนั้นถ้าเคลียร์ได้นะ ถ้าเคลียร์ได้ ถ้าแก้ได้ ถ้าผ่านได้ ดาวเสาร์จะเริ่มเดินหน้าละ นะคะ ก็คือกลางเดือนพฤศจิกาดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าแบบว่า เฮ้ย งานเนี่ยมันไปต่อได้ มันโอเค มันได้ปรับแผนละ มันเคลียร์กันละ มันลงตัวละ มันเข้าใจละ เจ้านายโอเคละนะ อะไรเงี้ย แล้วดาวเสาร์กับราหูก็จะปะกันอีกนะคะ เรียกว่าเจอกันอีกรอบ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในภพการงานของคุณ ได้มีโอกาสจับงานใหญ่มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณผิดพลาดเอาอย่างนี้แล้วกันนะ สมมุติคุณได้งานใหญ่ แล้วคุณทำไป แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณถูกปลด นะคะ คุณก็จะมาได้งานใหญ่อีกรอบหนึ่งตอนที่ดาวเสาร์โคจรเดินหน้านะคะ คือในช่วงกลางพฤศจิกายน มีโอกาสได้แสดงศักยภาพฝีมือในการแสดงออกในการทำงาน ในสิ่งที่คุณลงมือทำ ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แล้วดาวเสาร์ก็จะโคจรมาอยู่ในภพลาภะอีกรอบเนี่ย คือกลางกุมภา69 เลยเหมือนมีโอกาสเรื่องงาน2รอบนะ ทำดีถูกปลดแล้วก็ทำดีต่อ ทำดีแก้ไขแล้วก็พุ่งหน้าต่อ เพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวเดินผิดปกตินะคะ ปลายสิงหาถึงประมาณกลางพฤศจิกายน เป็นช่วงเซนซิทีฟนะในงานที่คุณทำนะคะเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นจะต้อง handle หรือจัดการให้ดี สำหรับใครที่อยากจะเช็คนะคะว่าราหูพฤหัสเสาร์เนี่ยมาในช่วงนี้ดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ชีต้าเปิดสอนนะคะว่าดวงชะตาของคุณเหมาะกับทำอาชีพอะไรนะ เป็นคอร์สสั้นนะคะ 4 ชั่วโมงนะคะ คนไม่มีพื้นฐานโหราศาสตร์สามารถเรียนได้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ LINE ID Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ